ครับอันนี้มาพบกับป๋าหนึ่งนะครับกับน้องอ้อยนะครับน้องอ้อย ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการเนาะออกรถจากป๋าหนึ่งยากไหม
ไม่ยากค่ะ
ไม่ยากเนาะ น้องอ้อยอาชีพอะไร
ค้าขายค่ะ
ค้าขายเนาะค้าน้องอ้อยค้าขายผลไม้นะครับก็อยู่แถวตลาด ในละแวกสมุทรปราการนะครับก็เป็นแม่ค้าจริงๆเป็นรถเล่เนาะ
ค่ะ
มีรถเก๋งหนึ่งคัน
ใช่ค่ะ
สวิฟ คือขนลำไยขนทุเรียนไม่พอเนาะขนทีนึงได้น้อยอ่ะเพราะว่าไปเอาจากที่
จันทบุรี
จันทบุรีนะก็ขนทุเรียนมารถเก๋งสวิฟขนขนมาได้ได้ได้น้อย
ค่ะ
เนาะก็ต้องก็ต้องอยากมีรายได้เพิ่ม
ใช่
เนาะเพื่อพอออกรถกระบะ ขนได้เยอะขึ้นก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับออกรถกับป๋าหนึ่งไม่ยากนะครับถ้าทำตามป๋าหนึ่งบอกหนึ่งสองสามสี่ห้า รับประกันได้ออกรถได้นะครับนี่ขนาดแม่ค้าเล่นะครับ
ค่ะ
ก็ออกรถได้นะครับขอบพระคุณนะครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ